ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับ ที่ผมมายืนอยู่ตรงที่ ไร่มันนะครับไร่มันสำปะหลัง ตรงนี้นะครับ ผมจะพามาดู ว่าหลังจากที่เปลี่ยนจาก ปลูกอ้อยนะครับปลูกอ้อยแล้ว มาปลูกมันสำปะหลัง นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับและวิธีการจัดการของผมทำยังไง นะครับก็วันนี้มาอยู่ในแปลงมันสำปะหลังนะครับขนาดพื้นที่หกไร่นะครับหกไร่อันนี้มันอายุประมาณเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณสัก หกสิบ ห้าวันประมาณนี้ นะครับประมาณหกสิบห้าวันนะ ก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้เป็นปีแรกและครั้งแรกในชีวิตที่ผมทำมันสำปะหลังนะครับในแปลงตรงนี้นะครับแต่ก่อนถ้าใครได้ติดตามในในคลิปก่อนๆนะครับแปลงนี้จะเป็นอ้อยระบบน้ำหยดนะครับ นะแล้วก็มีตรงนี้ที่เป็นอีกหนึ่งไร่เป็นระบบน้ำหยดเหมือนกัน นะครับอ่ะวันนี้ผมพามาดูนะครับมันอายุประมาณหกสิบห้าวัน นะครับ นี่คือการจัดการ ครับ สำหรับสายพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันเป็นพันธุ์อะไร นะครับแต่ว่าที่บ้านผมเรียกหน้าขาว นะครับแต่ที่ผมไปสอบถามใน หลายๆท่านเขาก็บอกว่าเป็นระยอง 72 หรืออะไร 81 อะไรนี่แหละ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับฉะนั้นพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ยผมจะจะ ไม่ขอกล่าวในคลิปนี้ นะครับเพราะว่าผมคือมือใหม่ นะครับอ่ะ แต่การจัดการของผมนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ นะ ที่เห็นเป็นยาฆ่าหญ้าตรงนี้นะครับ นะ ตรงนี้ผมใช้ยาฆ่าหญ้าที่เป็นของกลูโฟซิเนตแอมโมเนียม นะครับ นะเกรดราคาอยู่ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท นะแล้วแต่พื้นที่นะครับ ผมใช้เป็นกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะฉีด มีทั้งไล่ร่องแล้วก็มี ตามโคนด้วยนะครับผมฉีดตอนอายุประมาณ หนึ่งเดือนเศษๆนะครับ ประมาณสี่สิบกว่าวันนี่แหละมันอายุนี้ ก็ฉีดได้ นะครับแต่ก่อนหญ้ามันจะหนามากนะครับ จะจะออกประมาณนี้เลยนะครับ นะ และแปลงนี้นะครับผมใช้การคลุมหญ้านะครับผมใช้ ฟูมิออกซาซิน นะครับในการคุม นะ ประมาณอายุเอ่อเขาเรียกว่าสองวันไหมก็ไม่รู้นะก็คือปลูกเสร็จวันนี้วันพรุ่งนี้ก็คือฉีดคลุมเลย นะครับนะ อ่าถามว่าใช้กลูโฟซิเนตแล้วมีมีผลต่อมันไหม ครับผมตอบได้เลยว่ามีนะครับแต่คุณจะต้องใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็ฉีด ให้ให้เป็นละอองฝอยที่มันกระทบกลับขึ้นมา ค่อนข้างที่จะต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับถ้าถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเป็นประมาณนี้ครับ ใบก็จะไหม้ ไหม้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเป็นใบล่างนะ มันเป็นใบล่าง ส่วนถ้ามันไหม้แล้วมันจะเกิดไหมนะครับตรงนี้ผมตอบได้เลยว่าถ้าไม่หนักจริงนะครับเกิดนะครับ ตรงนี้คือคือผลของการที่บอกว่ามันมันต้นตอนนั้นมันมันต้นเล็กนะครับแล้วผมก็ทำการฉีดแล้วก็ละอองฝอยมันมันกระเด็นมานะครับติดยอดตรงนี้นะครับยอดเขาก็จะไหม้แบบนี้เลยเนี่ยอันนี้คือยอดของเขา แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับถึงตายนะครับมันก็จะ เอ่อแบบว่า ชะงักการเจริญเติบโต นะครับสังเกตดูนะเนี่ย คือรอยมันไหม้นะครับ คือยาทั้งนั้นเลย นะครับฉะนั้นการฉีดก็ต้องระวังนะครับแต่ก็เป็นเฉพาะบางต้นนะครับบางต้นก็ไม่เป็นก็แบบนี้เลย ก็สวยๆ แบบนี้ นะครับ นะ ครับมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่นะคือการตายของหญ้าก็จะประมาณนี้เลย นะครับ นะ นี่อันนี้ก็เก็บเหมือนกัน ครับ ระหว่างร่อง <laughs> นะครับผมไม่ได้เป็นปลูกเป็นเมตรยี่สิบนะครับผมไม่ได้ใช้รถแบบชะร่องใส่ปุ๋ยอะไรแบบนี้ครับผมผมผมไม่ได้ทำ ครับก็ แปลงนี้ผมทำการฉีดปุ๋ยไปแล้วประมาณ สามครั้งนะครับสามครั้ง อันนี้ตรงที่มันไม่ค่อยสวยมันก็จะ นิดๆหน่อยนะครับ ร่องก็จะประมาณนี้ครับ นี่ สะอาดก็จะมีกำลังขึ้นอีกนิดหน่อยก็ก็ไม่เป็นไร นะครับพามาดูรอบๆสวนเลย นะครับว่ามันมันมันตายจริงไหมหรืออะไรยังไง นะครับนะนี่ ส่วนที่ผมเจอกับตัวเองนะครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า เออเขาเรียกว่าหญ้าอะไรนะ บ้านผมเรียกว่าหญ้าลังกา <laughs> แต่ว่าชื่อไอ้ที่มันเป็นภาษา เอ่อ ทางการเนี่ยผมก็ผมก็จำไม่ค่อยได้นะมันจะเป็นพืช วัชพืชประมาณประเภทกก นะครับถ้าเป็นกลูโฟซิเนตนะครับจะตายยาก นะครับแต่ถ้าแต่ถ้ามันฉีดแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรตามสูตรจริงๆเนี่ยมันจะตายตรงตรงโคนขึ้นไปมันจะเริ่มเน่า อันนี้ตามคำแนะนำของคนที่ขายนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเน่าจริงไหม นะครับแต่ก็น่าจะจริงเพราะว่ามันเริ่มแดงๆแล้ว นะนี่แบบนี้เลย นะ จะตายยากที่สุดครับสำหรับในแปลงนะครับ นะจะตายยากที่สุดประเภทกกนะแต่มันตายอยู่นะแต่ว่ามันช้าช้ามากแบบตัวอื่นเขาย่อยสลายไปแล้วไอเนี่ยเพิ่งจะลง นะครับ นี่ ก็พามาดู นะอันนี้ก็ที่น้ำขังนิดหน่อยก็จะ ชะงักนะครับไม่ค่อยเจริญเติบโตเต็มที่ นะนี่ก็จะน้ำขังประมาณนี้ ครับ ก็ เดี๋ยว ฤดูกาลถัดไปครับก็น่าจะได้ปรับพื้นที่ให้มันไม่ต้องน้ำขังแบบนี้อันนี้ก็ทำแบบรีบๆนิดหน่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะตายช้าแต่ว่ามันตายนะครับส่วนเทคนิควิธีการฉีดนะครับผม ใช้กลูโฟซิเนตนะครับผสมกับสารจับใบนะครับแล้วก็ใช้ในอัตราส่วนที่ จะเข้มข้นนิดนึงนะครับ และที่สำคัญจะต้องเลือกฉีดตอนที่มันแห้งแล้วก็มีแดด ยิ่งจัดยิ่งดีนะครับผมใช้ว่าอย่างนี้นะครับยิ่งจัดยิ่งดีนะครับมันจะตาย นะครับแบบนี้ เห็นไหม ผมไม่รู้ว่าหญ้าอะไรนะอันไอไอเป็นแบบเนี้ยนะครับใช่หมดเลย นะครับเนี่ยกลูโฟซิเนตทั้งหมดเลยครับ นะ ก็จะเป็น เผาไหม้นะครับสัมผัสเราจะต้องฉีดให้มันทั่วๆนิดหน่อยนะ ฉีดให้มันทั่วๆมันไม่เหมือนกับพวกไกลโฟเซตนะครับเห็นไหม ตายเหมือนกันนะครับนี่ ตายเหมือนกันเลย แต่จะตายช้ากว่า ประเภทอื่น นะครับตายช้ากว่าประเภทอื่น นี่ อยู่ประมาณนี้ครับอายุสองเดือนเศษๆหกสิบกว่าวัน นะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยตัวนี้ผมฉีดพ่นไปสามครั้งนะครับเป็นปุ๋ยเกล็ด ส่วนสูตรปุ๋ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับถ้ามีเพื่อนๆคนไหนสงสัยเดี๋ยวก็ inbox ถามกันหรือคอมเมนต์สอบถามกันเดี๋ยวผมตอบให้เลยนะครับ ครับมันเป็นเพราะอะไรมันถึงไม่ค่อยตาย นะครับอ่าอันนี้ผมจะพามาดูเลยกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมครับนะอันนี้เป็นหญ้าประเภทเครือ นะครับเป็นหญ้าประเภทเครือ นะครับเถาเครือนะครับมันก็จะพันกันแบบนี้เลยนะครับ เวลาฉีดผมจะฉีดอยู่ประมาณเนี้ยนะครับครึ่งนึงนะครับไม่ให้มันขึ้นสูง นะครับมันก็จะเผาไหม้นะสังเกตดู มันจะตาย ส่วนต้นมันเรามีปัญหาไหมผมว่าไม่ค่อยมีนะครับถ้าละอองไม่ปลิวจนถึงยอดของเขา ครับเช่นแบบนี้นี่ต้นมันเล็กใช่ไหมนี่ครับเนี่ยมันก็จะเริ่มไหม้แบบนี้ตัวนี้ผมก็ไม่ซีเรียสครับไม่ค่อยซีเรียสก็ ย่อมมีเสียบ้างได้บ้างแต่ว่าตรงนี้ก็คือผมไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ให้ดูตอนที่ ผมฉีดนะครับว่าหญ้ามันหนาแบบไหนแต่ว่าตรงนี้คือหนามากนะครับก็คือมันคลุมถึงนี่เลยเดินแทบจะไม่ได้เลย อ่ะนี่เห็นไหม อ่ะผมพามาดูชัดๆเลยเนี่ยไอ้ไอ้ที่ฉีดไม่โดนเนี่ยก็ก็จะเป็นแบบนี้แต่มันจะสูงมาก นะครับเนี่ยเนี่ย เป็นเถาเครือตายหมดครับ แต่ว่าต้องเลือกวิธีการฉีดด้วยและที่สำคัญนะครับบางคนบอกว่าฉีดช่วงแดดๆแล้วทีนี้ฝนตกลงมามันตายไหม เอ่อผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่ามันมันตายแต่ว่าคุณจะต้องมี เอ่อระยะเวลาที่มันปลอดฝนนะครับปลอดฝนก็คือฉีดปุ๊บประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับไม่ให้โดนฝนตกนะครับแต่ถ้าหลังจาก แปด ชั่วโมงเป็นต้นไปแล้วเนี่ย ฝนตกมาอ่ะโอเคไม่เป็นไรตายเหมือนเดิมครับเพราะว่าระยะการดูดซึมเนี่ยประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงน่าจะชัวร์แต่ว่าถ้าเขาแนะนำมาก็ สี่ถึงหก ชั่วโมงแต่ผมไม่ ผมจะต้องเอาให้ชัวร์ก็คือว่า แปด ชั่วโมงนะครับ หกถึงแปด ชั่วโมงถ้าอยากไม่ได้จริงๆก็คือต้องได้หกนะครับจะชัวร์เลยจะได้แบบผมเลย แต่อันนี้ผมฉีดแล้วเนี่ยประมาณสองวันฝนค่อยตกมานะครับแต่ว่าแดดร้อนจริงนะครับเห็นไหม ผลงานเลยครับนี่ แบบนี้โดนใบบ้าง <laughs> มีโดนใบบ้างเนี่ยไอ้ไอ้โดนแบบเนี้ยเห็นไหมครับ ก็เราก็ต้องเลือกเอานะครับเพราะว่าอันนี้คือการกำจัดหญ้าไม่ทัน ครับกำจัดหญ้าไม่ทันแล้วทีนี้มันมันกำจัดได้ช้า นะครับกำจัดช้าแล้วทีนี้ก็เลยเกิดการที่บอกว่า เอ่อ วัชพืชมันเริ่มจะคลุมเอ่อมันสำปะหลังแล้วแหละ นะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะทำได้ยากแล้วก็มีความเสี่ยงที่โอกาสเอ่อ ยาฆ่าหญ้าเนี่ยจะไปโดนยอดมันนะครับสูงนะครับฉะนั้นถ้า ทำให้ดีจริงๆเนี่ยผมแนะนำเลยก็คือ เอ่อช่วงประมาณสัก หนึ่งเดือน ถึงหนึ่งเดือนครึ่งนะครับเริ่มฉีดเลยแต่ต้องระวังให้มาก นะครับระวังให้มากจะดีที่สุดเลย ครับหญ้าอ่อนตายเร็วนะครับไม่หนาโอกาสที่จะฟุ้งกระจายไปโดนยอด ก็ก็มีเยอะแต่แต่ มันก็ไม่ได้แบบหญ้ามันก็ไม่ได้สูงตามด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็เลยลดโอกาสได้อยู่นะครับเพราะว่าเวลาเราควบคุมว่าไม่ให้มันโดนยอดหรืออะไรเนี่ยเรามีอุปกรณ์อยู่ นะครับแล้วก็ใช้เป็นหัวฝักบัวที่มันมีตัวครอบครับ ค่อยๆฉีดไม่ต้องเปิดแรงดันเยอะนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะฟุ้ง นะอ่ะ วันนี้ผมพามาแนะนำนะครับอยู่ประมาณนี้เลย นะแนะนำวิธีการฉีดที่บอกว่ามันตายหรือไม่ตายนะครับอันนี้คือ เต็มๆเลยนะครับเต็มๆเลยแบบนี้ ครับเอ่อ ผมลืมไปนะครับผมลืมไปว่า บอกวิธีการฉีดแล้วทีนี้อัตราส่วนนะครับอัตราส่วนเป็นยังไง นะครับอันนี้กลมๆก็คือหกไร่นะครับหกไร่ ระยะล่องเนี่ยก็คือไม่ต้องไปพูดถึงเลยว่าเป็นเมตรยี่สิบหรืออะไรนะครับรถไถเล็กยังเข้าไม่ได้เลยนะครับเอ่อก็คือว่ารถมันเหยียบร่องเลยนะครับรถเหยียบร่องก็คือ ปกติแล้วเอ่อถ้าเป็นเมตรยี่สิบใช่ไหมครับล้อรถจะมาตกอยู่ตรงนี้ มาเหยียบตรงนี้นะครับแล้วก็จะเอารถเข้าร่องได้แต่ทีนี้ของผมยกร่องก็คือเอารถลงในร่องเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือเรียกว่าปลูกทีนะครับปลูกทีไม่เน้นเอารถเข้าร่อง นะเพราะว่าผมปลูกช่วงต้นฝนทีนี้ถ้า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 ฝนมัน มันมาดีอย่างเงี้ยครับรถมันก็เข้าร่องไม่ได้เหมือนเดิม มันมันไม่เหมือนกับเราปลูกช่วงตุลาพฤศจิกาอะไรประมาณนี้ครับ อ่าก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าให้ทำแบบนี้ อ่า โอเค ระยะตรงเนี้ย นะครับ ระยะแถวมันก็น่าจะเยอะกว่าคนปกติทั่วไปอยู่แล้วแหละครับ ก็คือ ปกติเขาจะปลูกกันก็คือประมาณเมตรยี่สิบ ถึงเมตรสามสิบนะครับก็คือเอารถเข้าร่องได้แต่ของผม น่าจะอยู่ประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ ประมาณสักหนึ่งเมตร แล้วก็ ยา หมดเท่าไหร่นะครับในพื้นที่หกไร่นะครับผมหมดไป กลูโฟซิเนต หนึ่งแกลลอนครึ่ง หนึ่งแกลลอนเนี่ยผม ไม่มั่นใจว่าแกลลอนละกี่ลิตร นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาดูกระติกเลย ว่าจะไม่ว่าจะไม่พูดเรื่องเอ่อยี่ห้อยา <laughs> นะครับ เอ่อ เป็นกระติกตัวนี้ครับ นี่นะ อันนี้กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับเนี่ย นี่ครับ ก็หนึ่งกระติกผ่านไป นะครับ กระติกที่สอง กระติกที่สอง หมดไม่เยอะครับอยู่ประมาณนี้ครับกระติกที่สอง เห็นไหมลดลงประมาณนี้ นะครับมันกระติกละ เอ่อสี่ลิตรครับ อันนี้น่าจะตกอยู่ประมาณสักห้าลิตรนะครับส่วนตัวนี้เป็นไกลโฟเซตนะครับอันนี้มันนานแล้วแหละเอาไว้ไอ้ล้างแปลงนะครับล้างแปลงที่ว่าเอ่ออ้อยมันมันมันเขาเรียกว่าแหลมขึ้นมาครับก็เลยเอาเอาไกลโฟเซตไปไปไปจิ้มตอนที่ เตรียมแปลงปลูกนะครับนะก็เลยได้ใช้ตัวนี้นะครับแต่ยาฆ่าหญ้าทั้งหมดนะครับก็ใช้เป็นตัวนี้แหละ นะกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับ อ่ะวันนี้คลิปน่าจะยาวมากเลย นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ว่าใช้กลูโฟซิเนตแล้วมันมันตายดีหรือไม่ดีนะครับก็ก็ก็ดูที่ผลงานเอาแล้วกันนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่ามันดีหรือมันประหยัดหรือมันอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าผมใช้แบบนี้ผมก็มาแชร์แบบนี้นะครับส่วนถ้ามันมีอะไรที่ดีกว่านี้ครับก็แนะนำมาได้ <laughs> ก็เดี๋ยววันหลังนะครับผมจะมาอัปเดตว่าผมใส่ปุ๋ยตัวไหนฉีดปุ๋ยตัวไหนนะครับเผื่อมันจะมีการแลกเปลี่ยนอะไรกันสำหรับคนที่มาดูแล้วก็ ช่วยกันคอมเมนต์นะครับช่วยกันแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อว่าจะเอาไปปรับใช้ในไร่มันสำปะหลังของตัวเอง นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเรื่อยๆครับเกี่ยวกับมันสำปะหลังแปลงนี้จนกระทั่งถึง ช่วงขุดแล้วกันครับแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่า มัน มีหลายอย่างครับมันมีหลายอย่างก็ก็ก็เลยไม่ได้ถ่ายก็ มันก็เลยไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็พามาดูหลังอายุสองเดือนเสร็จๆนะครับก็คือประมาณสักหกสิบห้าวัน นะอยู่ประมาณนี้ครับอ่ะโอเค เพื่อนๆตรงไหนนะครับสงสัยหรือมีข้อสอบถามหรือมีข้อแลกเปลี่ยนติชมนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาแชร์ประมาณเท่านี้ก่อน นะแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ